ครับ
และเขาทั้งหลายไม่เอาเหล้าองุ่นหมักใหม่
และ ไม่ มาใส่ในถุงหนังเก่า
ถ้าทำอย่างนั้นถุงหนังจะขาด
ถ้า เหล้าองุ่นจะรั่วทั้งถุงหนังก็จะเสียไปด้วย แต่เขาย่อมเอาเหล้าองุ่นหมักใหม่ใส่ในถุงหนังใหม่และทั้งคู่ก็จะอยู่ในสภาพดี
บุตรสาวของนาย
อันนี้ไม่ใช่
ศาลา และหญิงที่แตะต้องกายของพระองค์
ครับ พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา หลายครั้งหลายคราวพระองค์จะเอาอุปมาเรื่องเก่ากับใหม่นะครับว่าพูดถึงเรื่องเก่ากับใหม่มาอุปมาเราซึ่งก็มีพระใจก็คือมา เล่าให้มาไม่ใช่เล่าคือมาแบ่งปั่นพระวจนะของพระเจ้าพูดถึงเรื่อง ถุงองุ่นเก่าก็คือตัวของตัวเก่าของเราถุงองุ่นใหม่ก็คือ ตัวใหม่ของเราสำหรับปีใหม่นะครับ เราควรจะทำใจอย่างไรในปีใหม่นี้ เพื่อ มีพระพรใหม่มาเพื่อจะเรารับได้พี่น้องก็ทราบอยู่ขอดูภาพหน่อยครับ ขอดูภาพก่อนนะ พี่น้องครับคือเราต้องเข้าใจวัฒนธรรม ของยิวก่อนนะคือสมัยก่อนไม่มีตู้เย็นใช่ไหมฮะเขาก็ต้องเอาองุ่นที่เหลือสุกแล้วเหลือนะเขาก็ทำเป็นเหล้าองุ่นหมักไว้ก่อน ถ้าไม่หมักมันจะเสียเหมือนกับปลาเค็มถ้าเราไม่ใส่เกลือมันจะเสียไปเลยเน่าไปเลยเป็นปลาเน่าไปเลยทีนี้องุ่นก็เหมือนกันเขาก็ต้อง เนื่องจากว่าไม่มีตู้เย็นไม่มีตู้แช่เย็นจำเป็นต้องหมักเพื่อเหล้าองุ่นเนี่ยมันเก็บได้นานมันกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับ พอดูภาพต่อไปนะครับ อันนี้ใน OLD ก็คือถุงองุ่นเก่าเปรียบเทียบกับตัวเก่าของเรานะครับอันนี้คือเปรียบเทียบกับถุงองุ่นที่เก็บเหล้าองุ่นเนี่ยใหม่นะครับภาพต่อไปนะครับ ในสมัยก่อนเขาจะเก็บอย่างนี้เนื่องจากว่าไม่มีตู้เย็นเขาจำเป็นต้องหมักไว้ก่อนทีนี้ องค์พระเยซูคริสต์ของเราจะ มาเอามาตัวเราเหมือนกับถุง ขอภาพที่สองนะครับ อันนี้คือตัวเก่าของเรา ตัวใหม่ของเรานะพระเยซูอยากจะให้เราทุกคนเป็นถุงองุ่นใหม่ใหม่หมายความว่า พร้อม ที่จะรับเหล้าองุ่นใหม่ พี่น้องทราบไหมครับเราซื้อไม่เคยเห็นนะแต่ว่าจากที่เรียนมาจาก ฉบับ CCI ก็คือแล้วก็หลาย ใน ที่อาจารย์เขาแบ่งปันเนาะก็คือว่า หมายความว่าเหล้าองุ่นใหม่ต้องอยู่ใน เหล้าองุ่นใหม่ต้องอยู่ในถุงองุ่นใหม่ เหล้าองุ่นเก่าต้องอยู่ในถุงองุ่นเก่าเพราะฉะนั้น อุปมาเหมือนกับเราอยากจะได้พระพรใหม่ปีใหม่ใช่ไหมครับเราไปไหนที่ว่าสวัสดีปีใหม่ คุณสงวนสวัสดีปีใหม่ครับพระเจ้าอวยพรครับคุณลอยคุณอาจารย์แต่คุณพี่วีสวัสดีปีใหม่แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีตัวใหม่เข้ามา อาจจะรับไม่ได้เพราะว่าของเก่ายังมีอยู่ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพระเยซูคริสต์พูดถึงเราว่า เราอุปมาให้เราฟังว่าถ้าพระเจ้าจะอวยพรพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นของใหม่เข้ามาแต่เรายังไม่พร้อมเรายังเป็นถุงเก่าอยู่ อาจจะทำให้เราแตะได้ไหมพอรับไม่ได้แตะรั่วออกไปเลยไม่ได้รับเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมเป็นถุงหนังใหม่แล้วเราจะพร้อมที่จะรับ พระพรใหม่สำหรับปี 2568 นะครับ ครับเราซื้อก็ขออ่านอีกนิดนึงครับในอันนี้ไม่มีในตรงนี้นะครับในโครินธ์นะครับ2โครินธ์ ทราบว่าทุกคนก็เคยอ่านนะครับ2โครินธ์บทที่5ข้อที่17เขียนว่าอย่างนี้ว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ แล้ว สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แหละ กลายเป็น สิ่งใหม่ทั้งสิ้น กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นอันนี้แหละคือถ้าทำยังไงให้อยู่เราเป็นคนใหม่ที่สามารถรับน้ำองุ่นได้รับพระพรได้ก็คือเราต้อง อยู่ในพระคริสต์ อย่างคุณพ่อ เราซื้อจำได้เลยนะคุณพ่อชอบย้ำบ่อยๆว่า กิน เวลาทุกไม่ใช่แค่อธิษฐานอย่างเดียวเวลากินเวลานอนเวลาไปตัดยางถางป่าเราก็อยู่สติอยู่กับพระคริสต์เราอธิษฐานอยู่กับพระคริสต์ตลอดเวลาเลย นี่แหละเป็นถุงหนังใหม่ที่สามารถรับ น้ำองุ่นใหม่ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ใหม่ที่สำหรับปีใหม่นะฮะ ที่พร้อมที่จะให้อวยพรเรา ถ้าแต่ว่ากลับกันนะครับถ้าเรายังเป็นถุงองุ่นเก่าคือ OLD คือเก่านะครับ NEU คือใหม่นะถ้าเรายังเป็นถุงองุ่นใหม่เก่าเนี่ย ยังเขียนไว้ชัดเจนนะครับอาจจะถุงอาจจะ แตกเลย พอแตกน้ำองุ่นก็รั่ว กลายเป็นไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยหมายความว่าพระเจ้าอาจจะเจิม เราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ด้วยบริสุทธิ์ ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ว่าถ้าเรายังไม่พร้อม เรายังเป็นถุงหนังเก่าเรายังคิดถึงเรื่องเก่าๆพูดถึงเรื่องเก่าๆเรายังไม่ปล่อยวางเรื่องเก่าๆเราอาจจะไม่สามารถรับได้พระพรที่มาจากพระเจ้าสำหรับปีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าทำไมบางคนเขาจะเติบโตฝ่ายวิญญาณ อย่างเร็วมากแต่บางคนเขาเป็นคริสเตียนมานานแต่ไม่ได้รับเพราะว่าเขายังเป็นถุงหนัง เก่า แต่บางคนสังเกตไหมฮะเขาจะรับพระพรปีใหม่ปุ๊บ อาจารย์บอกว่าชูมาว่าเราพี่น้องเรารับพระพรเลยเขาก็รับทันทีเลย ผู้นั้นจะเป็นผู้ที่ถุงองุ่นใหม่ที่พร้อมที่จะรับนะครับที่พร้อมจะรับ พระพรที่มาจากพระเจ้านะครับเราจะขออ่านอีกครั้งนะครับบทที่17นะครับและเขาไม่เอาน้ำองุ่นหมักใหม่ มาใส่ในถุงหนังเก่าถ้าทำอย่างนั้นถุงหนังจะขาด หมายความว่ารับอะไรไม่ได้เลย เขาขาดเพราะว่าไม่สามารถเก่ากับใหม่มันชนกันไม่ได้มันชนกันมันเข้ากันไม่ได้นะครับ น้ำองุ่นจะรั่วทั้งถุงหนังจะ เสียไปด้วยแต่ เขาย่อมเอาน้ำองุ่นหมักใหม่ใส่ในถุงหนังใหม่เห็นไหมครับคือใหม่ก็ต้องอยู่กับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ใหม่ก็ต้องอยู่กับใหม่ถ้าเก่า นี่แหละบางทีถ้ายังอยู่เราอยู่ความคิดเก่าๆความโลภโกรธหลงบางทีเราอิจฉาริษยาเรายังขี้โมโหขี้โกรธขี้อิจฉา นะครับของเก่าๆนี่คือแม้กระทั่งตัวเราเองยังมีอยู่เราต้องขับมันออกไปขับมันออกไปใช่ไหมครับเหมือนกับที่ยาโคบ ในยากอบใช่ไหมฮะที่เขียนไว้ว่าเจ้าทั้งหลายจงต่อสู้กับมัน และมันจะหนีเจ้าไป เพราะฉะนั้นเมื่อกับเราติดพี่น้องบางคนติดเหล้าใช่ไหมครับรู้อยู่แล้วเราต้องสู้นะครับไม่ใช่อยู่เฉยๆเราจะชนะไม่ สมมติว่าเขา4 โมงเย็นจะมีวงเหล้าอยู่เราต้องสู้เราจะไม่ไปเราต้องสู้กับมัน นะเราไม่ใช่ไปโอ้ไม่เป็นไรไปลองดูก็เรียบร้อยไปนั่งกินต่อจะไม่มียังเป็น ของเก่าไม่เป็นของใหม่นะซึ่งขั้น มัทธิวบทที่9ข้อที่17นะครับให้เราทุกคนแบบง่ายๆเลยครับเราก็พยายามทำตัวเองเหมือนทางถุงองุ่นใหม่ทุกวันเพราะเรารู้ว่าเราเรียนหลายอย่างนะครับหลายสิ่งหลายอย่างต้องแก้ไขยังกำลังเรียนรู้หลายอย่างต้องบังคับตัวเอง เพื่อตัวเราเองจากถุงหนังเก่าเป็นถุงหนัง ใหม่เพื่อจะเตรียมรับพระพรยิ่งใหญ่ในปี 2568 เราเชื่อนะครับพี่น้องเราได้รับพระพรตั้งแต่ต้นปีเลยอาทิตย์แรกเลย คนอื่นดูว่าไม่ดีเขาไม่ทำพิธีอย่างนี้ยิ่งถ้าคนจีนบางทีเขาถือเนาะแต่เรารับไปเต็มๆเลยนะ เห็นไหมญาติพี่น้องของ ญาติพี่น้องของเขามากันเยอะเราซื้อเชื่อเขาต้องรับความได้สัมผัสความรักขององค์พระเยซูคริสต์ คนอื่นเขาไม่ทำให้หรอก อย่าบอกว่าทำให้เลยแค่ไปยังไม่เอาเลยเพราะว่ายังปีใหม่อยู่ แต่เราเป็นคริสเตียนเห็นไหมเรายิ่งใหญ่ความรักยิ่งใหญ่ที่สุดเราสำแดงความรักของพระเยซูคริสต์ให้แก่คนที่มาญาติพี่น้องของ ลุง แล้วก็ญาติพี่น้องของเขาด้วยที่มา แล้วก็มีคนหนึ่งเห็น ความรักของเรานะชาวต่างชาติที่เห็นซึ่งปกติคนไทยทั่วไปปีใหม่เขาไม่ค่อยไปหรอกไม่ค่อยมาร่วมงานอย่างนี้แต่เราเป็นคริสเตียนนะครับเราถือว่าเราได้รับพระพรนะครับ น้ำองุ่นรั่ว ทั้งถุงหนังก็จะเสียไปแต่เขาย่อมเอาน้ำองุ่นมาใหม่ใส่ในถุงหนังใหม่ สอดคล้องกับปีใหม่เราทุกอย่างต้องใหม่หมดความคิดใหม่หมดเพื่อจะรับพระพรใหม่ที่มาจากพระเจ้า แล้วทั้งสองอย่างก็อยู่ดีด้วยกันได้หมายความว่าถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าเราซื้อพระวิญญาณ ถ้าคุณพ่อเจิมเราซื้อไม่เอาไม่เชื่อ ทำไม่ได้ก็สุดท้ายก็ไม่ได้อะไร คุณพ่อวางมันก็วางด้วยเปล่าๆพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาเราซื้อยังคิดเหมือนเดิมโอ้ไม่มีการเจิมไม่มีการโอ้คิดเหมือนเดิมของเก่าของเก่ากลายเป็นว่าเราซื้อก็รับไม่ได้ไม่มีการเจิมมันรั่วไปหมดเลย แตกไปหมดคุณพ่อก็วางมือเดียวด้วยเปล่าฉะนั้นคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าปีใหม่นี้เราต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างใหม่หมดสิ่งเก่าๆขี้โกรธขี้โมโหขี้เกียจทุกอย่างของเก่าก็เป็นที่บอกว่า ขี้เนาะ เราจะไม่เอาเราจะปล่อยให้เรา มายกมอบตัวให้เราเป็นพระเจ้าเพื่อเป็นถุงหนังใหม่ พร้อม ที่จะการรับใช้ พร้อมที่จะรับใช้พระเจ้าพร้อมที่จะในการทำทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับองค์กรนะ ถ้าสมัยก่อนเราซื้อเห็นปฏิทินอย่างนี้แล้วเราซื้อจะโอ้แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว กลับมาจากตรงนั้นเสร็จอันนี้ยังไม่เสร็จวันนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมไม่กี่วันก็ต้องไปทุ่งสงอีก แต่ด้วยพระคุณของพระเจ้าที่เราเข้าใจนะฮะว่าเราต้องอยู่ในพระถุงอังเป็นถุงองุ่นใหม่เพื่อจะพระเจ้ามาเทพระพรลงมาเข้าในตัวเรานะครับ เราซื้อขออ่านอีกข้อหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับปีใหม่นะครับใน เพลงคร่ำครวญนะครับ ในเพลงคร่ำครวญของเยเรมีนะครับบทที่3ข้อที่22เขียนว่าอย่างนี้ว่า เพราะความรักใหญ่หลวงขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราจึงไม่ถูกผลาญทำลายไป เพราะพระเมตตาของพระองค์ไม่เคยยั้งหยุด ข้อที่23นะครับมีมาใหม่ทุกเช้า เราซื้อชอบคำนี้มากเลย พระคุณพระพรนี่ไม่ใช่ว่าเก่าๆไม่มีพี่น้องครับเราสก็อ่านอีกครั้งนะครับข้อที่23มีมาใหม่ทุกเช้าความซื่อสัตย์ของพระองค์ยิ่งใหญ่นะ พี่น้องไปอ่านเยอะๆนี่คือสำหรับปีใหม่เลยนะครับว่าเราบางทีเราคิดว่าโอ้เราวันนี้เราได้ไม่ได้พักผ่อนเราเหนื่อยเราทำงานหนักรู้สึกว่ายังเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่ใช่เหมือนเดิมนะครับพี่น้องมันใหม่ มีมาใหม่ทุกเช้านะครับเพราะฉะนั้นอยากจะหนุนจิตชูใจว่าปีนี้เราซื้อเขียนมาเลยเนาะ เราซื้อก่อนกลับมา พอทำเสร็จ เราซื้อก็บอกว่าผมไม่ไหวแล้วนะผมจะไปที่สุสานแล้วก็อันนี้ไม่ไหวแล้วผมก็เอาแค่นี้แหละไปส่งกันต้องไปแล้วก็บอกถ้าอย่างนั้นผมขอกลับก่อนนะ ตอนนั้นคือประมาณ3 ทุ่มแล้ว มาถึงที่พี่โมเสสมาช่วยเราซื้อมาถึงที่บ้านของโมเสสเราซื้อพักแล้วเพราะว่าเนื่องจากว่าตุดแอร์ไปเยอะเนาะ เราซื้อแพ้แอร์มากเลยแล้วก็มาถึงก่อนที่จะเข้ามา ก่อนที่จะกลับมา อาจารย์เธอก็บอกว่าคุณอาเล็กอันนี้พวกนี้เอาไหมเราซื้อที่ไหนเจ้าเอามาเสื้อผ้า มาทำสวนก็ยังดีเขาก็มาอวยพรเราซื้อมากมายเลยว่าขอให้เสริมกำลังใจเราซื้อใช่เราต้องมีทีมที่มาปีใหม่เราต้องมีปีใหม่เราต้องให้ผู้การอวยพรใหม่ทีนี้เราซื้อก็พร้อมที่จะรับนะเราจะถ้าสมัยก่อนนะสมัยก่อนเราซื้อจะไม่เอา คืออะไรไงฮะเหนื่อยก็มุดไว้อยู่ที่สวนหรือว่าบ้านตรงไหนไม่รู้เราจะไม่รับใช้ต่อไปแต่ด้วยการ นึกจิตชูใจที่มาจากมัทธิวบทที่9ข้อที่17เนี่ยทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมาทันทีเลยนะเราซื้อขอดูภาพที่2นะครับ เนี่ย สมัยเราซื้อก็เป็นนี่แหละ ไม่ดีกว่าใครหรอก ก็ค่อยๆเข้าใจค่อยๆกว่าจะมาถึงวันนี้ก็ยังทุกวันนี้ยังเป็นยังมีเยอะอยู่นะของเก่าเนี่ย ทุกวันนี้อยากจะ การพยายามให้ทำตัวให้เป็นของใหม่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะหนุนจิตชูใจสั้นๆแค่นี้เองนะครับในมัทธิวบทที่9ข้อที่17 2 โครินธ์บทที่5ข้อที่17แล้วก็ในเฉลยธรรมบัญญัติเอาตัวที่ไม่ใช่ ในเพลงคร่ำครวญนะครับของเยเรมีย์ ข้อที่22กับ23เนาะให้มันเราหนุนจิตชูใจว่าปีใหม่พระเจ้าอวยพร คริสตจักรร่มเกล้ามากมายเลยไม่ใช่ว่าพูดด้วยปากเปล่าๆไม่มีหลักฐานไม่ใช่ พระเจ้าส่งนักเรียนมาเกือบเป็น100 คนทั้งครู80 คน เนาะส่งอดีตนายกมาหนุนจิตชูใจพวกเราว่าเห็นไหมมีคนมาหนุนจิตชูใจเราแล้วก็สุดท้ายไหมให้ งานของป้าให้จัดเราซื้ออยู่ที่มาเลเซียแต่ว่าเราซื้อดูในกลุ่มเห็นเราทำวนในวัดอ่ะเราซื้อทำเหมือน ดีกว่าเขาอีก ไม่แพ้เขาเลยดีกว่าเขาอีกเราทำได้ทุกสิ่งอย่างเลยเราซื้อพูดเล่นว่าต่อไปงานแต่งงานสมรสเนี่ย ต้องมีบ้างในคริสตจักรของเรา เป็นการครบวงจรเลยหมายความว่างานทุกงานเราเคยมีประสบการณ์แล้วเราทำได้ด้วยงาน รับบัพติศมารับเชื่อนะสำคัญมากนะฮะงานศพงานแต่งงานสมรสเนาะ ครับก็หนุนจิตชูใจเท่านี้น้องอยากจะหนุนจิตชูใจว่าพี่น้องครับเราซื้อขออ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับใน เพลงคร่ำครวญนะครับเพลงคร่ำครวญบทที่3ข้อที่23มีมาใหม่ทุกเช้าความซื่อสัตย์พระเจ้าของเราซื่อสัตย์นะพระเจ้าบอกจะรักษา อาจารย์เต้จะรักษาสงวนจะรักษาคุณพี่ลอยเหล่าซื่อว่าพี่วีหรือว่าพี่นนท์เนี่ย พระเจ้ารักษาบอกว่าสัญญาว่าจะรักษาคือรักษาเลยแต่เราไม่รู้เมื่อไหร่ ผ่านใคร แล้วก็วิธีไหนเราไม่รู้นะครับซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วพระเจ้าให้ลูกชายของ จะเดินรอดทุกวันนี้ผ่านไปเป็นกับเป็น หลายเดือนแล้วนะครับ ทีนี้เรารู้อยู่เลยเป็นปีเลยนะเห็นไหมพระเจ้าทำสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้นเราซึ่งมีความเชื่อว่าปีนี้ ที่จากของเราจะเหนื่อยนะงานจะเยอะแต่เราในเวลาเดียวกันเราก็ได้รับพระพร ไม่มีพระพรไหนที่ได้มาฟรีๆไม่มีเราต้องทำพี่น้องครับ เราจำได้คุณพ่อวันเคยพูดคำหนึ่งว่าพวกคุณน่ะจะนั่งเหมือนผมไม่ได้ ผมทำมาก่อนทำมาก่อนที่จะผมนั่งตรงนี้ผมทำมาก่อนเท่าไหร่พวกคุณไม่รู้หรอกพวกคุณมองแต่ว่าพวกเรานั่งอยู่ตรงนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้มารับก็มามีรับ การอวยพรมีคนถวายไม่ใช่ คือก่อนช่วงอายุที่ผ่านมา 40-50 ปีคุณพ่อวันทุ่มเทมากเพราะฉะนั้นเราซื้อก็มีความเชื่อว่าพวกเรานี่กำลังอยู่ในช่วงยุคนั้นช่วงนั้นคือทุ่มเทเหมือนคุณพ่อนี่แหละ เมื่อไหร่เราจะรับคุณพ่อเราไม่รู้แต่เราไม่หวังเราขอให้อย่างเดียว นะให้อย่างเดียวนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็ครบพอดี 5 โมงเย็นนะครับ ก็ขอ เราทุกคนอยู่ใน ของเก่าเราไม่เอาแล้วครับเราจะเอาถุงใหม่เพราะถุงใหม่มันใส่เหล้าองุ่นใหม่วิญญาณใหม่พระพรใหม่อะไรใหม่ได้ของเก่ามันใส่ไม่ได้มันแตกนะ ขอย้ำอีกทีนะครับเราซื้อเคยไปเย็บผ้าเหมือนกันเอาไปเย็บ ผ้าใหม่ไปเย็บเสร็จไปซักเครื่องมันฉีกกว้างกว่านี้อีกเพราะจะของเก่าคือของเก่าต้อง อย่างเดียวนะครับครับเรามาอธิษฐานนะครับขอบคุณพระเจ้าพระบิดาขอพระองค์ทรงประทาน สติปัญญาเรี่ยวแรงทุกอย่างใหม่ให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระองค์ทรง ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมัน เป็น ถุงหนังใหม่ในปี 2568 พระองค์เจ้าข้าเพื่อจะเตรียมพร้อมที่จะรับพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์จะเตรียมให้เตรียมพร้อมที่จะเทให้ ข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระองค์ทรง เสริมกำลังกายกำลังใจให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นมีเรี่ยวมีแรงในการรับใช้พันธกิจของพระองค์มีเรี่ยวแรงในการประกาศข่าวประเสริฐ ในการขยายแผ่นดินของพระองค์ในการนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมน